สวัสดีครับ วันนี้นะครับนักเรียนนะครับอยู่กับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะครับ เราก็อยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ วันนี้เรานะครับก็จะมาดูพัฒนาการทางเศรษฐกิจ แล้วก็พัฒนาการทางสังคมนะครับ นักเรียนว่า มันมีความเป็นมายังไง นะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ลูกตามครูกล้ามาเลย
เดี๋ยวเรานะครับก็จะมาเริ่มกันที่ พัฒนาการทางด้านการเกษตรนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ไทยต้องเตรียมเสบียงอาหารไว้เมื่อเกิดสงคราม และส่งขายเป็นสินค้าส่งออกนะครับ ดังนั้นรัฐบาลจึงส่งเสริมให้ปลูกพืช โดยเฉพาะการปลูกข้าว และสนับสนุนให้ขยายพื้นที่เพาะปลูก โดยจะออกกฎหมายระบุว่า ผู้บุกเบิกที่ดินเพื่อทำกินใหม่ในระยะ 1-2 ปีแรก จะได้รับยกเว้นอากรค่านาค่าสวน พร้อมทั้งให้ความคุ้มครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่ทำประโยชน์ อีกทั้งสร้างขวัญและกำลังใจ โดยทำพิธีขอฝนเมื่อเกิดฝนแล้ง หรือ ทำพิธีไล่น้ำเมื่อน้ำท่วมนะครับนักเรียน ต่อมานะครับพัฒนาการด้านอุตสาหกรรม ประกอบด้วยอุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ แล้วก็ อุตสาหกรรมโรงงาน ทีนี้เรามาดูนะครับอุตสาหกรรมครัวเรือนนะครับ เป็นผลผลิตของชาวบ้านเมื่อว่างจากการทำนา เป็นการผลิตเพื่อใช้ในครัวเรือนนะครับ ส่วนอุตสาหกรรมโรงงาน มีการทำอุตสาหกรรมที่ต้องจ้างแรงงานนะครับ เจ้าของกิจการส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะเป็นชาวจีน เริ่มมีมากในรัชกาลที่ 3 นะครับผม ครับทีนี้นะครับเราก็จะมาดูการค้ากัน นะครับ นักเรียนในการค้าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้นะครับ ก็จะแบ่งได้อยู่2อย่างนะครับ ก็คือ การค้าภายในแล้วก็การค้าภายนอกนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากการค้าภายในนะครับ ส่วนมากนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้า ผู้ทำการค้าส่วนใหญ่เป็นชาวจีน นำสินค้ามาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เข้าไปขายตามหัวเมืองต่างๆ โดยที่จะใช้แม่น้ำนะครับ เป็นเส้นทางในการ เดินทางนะครับ การซื้อขายบางครั้งไม่ได้ใช้เงิน แต่จะเอาสินค้าที่ชาวบ้านผลิตนะครับ ไปแลกกับอีกชุมชนหนึ่งนะครับ นักเรียนนี่ก็เป็นการค้าภายในนะครับ ต่อมานะครับก็คือการค้าภายนอกนะครับ คือการค้ากับต่างประเทศนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้น ราชการก็จะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ สินค้าต้องห้ามนะครับ โดยให้กรมพระคลังเป็นคนดูแลกิจการ ดังนั้นชาวต่างชาติและราษฎรไม่สามารถซื้อขายสินค้าต้องห้ามได้โดยตรง แต่ขายให้กับพระคลังสินค้าเท่านั้นนะครับ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญนะครับก็คือจีนนะครับนักเรียน ต่อมานะครับมีชาวตะวันตกเข้ามาค้าขายมากขึ้น และพยายามเจรจาให้ไทยเลิกทำการค้าแบบผูกขาดนะครับ ในที่สุดเมื่อปีพุทธศักราช 2369 ไทยจึงได้ทำสัญญาเรียกว่า สนธิสัญญาเบอร์นี่นะครับเพื่อลดการคุกคามจากประเทศอังกฤษนะครับนักเรียน แต่ยังมีสินค้าบางชนิด ที่จะต้องซื้อขายกับพระคลังสินค้า ในช่วงนั้นนะครับการเก็บภาษีเรียกว่าเก็บภาษีปากเรือนะครับต่อมาสหรัฐได้ทำการเจรจาขอทำสัญญานะครับ เหมือนกับประเทศอังกฤษในช่วงนี้นะครับนับว่าเป็นการพัฒนาการค้าเข้าสู่ความเป็นสากลมากนะครับนักเรียน สุดท้ายนะครับก็คือ พัฒนาการทางด้านสังคมนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ยังคงใช้ระบบศักดินาในการจัดระเบียบทางสังคม เพื่อกำหนดหน้าที่และสิทธิของคนในสังคมนะครับคล้ายกับสมัยอยุธยาและธนบุรีอยู่นะครับก็จะมีอยู่2ชั้น คือชั้นปกครองแล้วก็ชั้นผู้ถูกปกครองนะครับ ในชั้นนะครับของผู้ปกครองนี้นะครับก็จะมีพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์ขุนนางแล้วก็ข้าราชการระดับต่างๆนะครับ ส่วนชนชั้นผู้ถูกปกครองนะครับก็จะประกอบด้วยไพร่นะครับและทาส นอกจากนี้นะครับสังคมไทยยังมีกลุ่มคนอื่นๆได้แก่นักบวชนะครับหรือพระสงฆ์และชาวต่างชาตินะครับผมเช่นเคยนะครับเราก็จะมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนได้ทำกันนะครับ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนยกตัวอย่างอุตสาหกรรมที่ผลิตในครัวเรือนมา 3 ชนิดนะครับนักเรียนก็ไปดูจากหนังสือแล้วก็เขียนมานะครับข้อที่ 2 ให้นักเรียนยกตัวอย่างอุตสาหกรรมโรงงานมา 3 ชนิดนะครับอันนี้ก็มีอยู่ในหนังสือเช่นกันนะครับข้อที่ 3 ระบบศักดินาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นแบ่งออกเป็นกี่ชนชั้นนะครับอะไรบ้างครับเช่นเคยเมื่อนักเรียนทำเสร็จนะครับก็ให้นักเรียนสแกน QR Code แล้วก็ส่งครูได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ